คอร์สเรียนอบรมโซล่าเซลล์มีอาชีพอะไรบ้างที่มาเรียนกัน
อยู่หนองบัวลำภู ตอนนี้เปิดร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
มาจากเวียงจันทน์ ปัจจุบันเฮ็ดກ່ຽວກັບງານຕົບແຕ່ງພາຍໃນ.
มาจากจังหวัดหนองคาย อาชีพก็ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ
จากกรุงเทพนะ เจ้าของบริษัท Hetech Master of Medical Display เราดูแลระบบในโรงพยาบาลทั้งหมด
ທຳອິດກໍຄິດວ່າມີແຕ່ລະດັບຊ່າງ ຫຼືວ່າລະດັບເອັນຈິເນຍ ແຕ່ມີໂປຣແກຣມເມີແດ່ກໍມີມາເຈີຢູ່ນີ້.
แล้วมันจะคุ้มจริงเหรอ
พวกของอินเวอร์เตอร์อะไรพวกนี้เราคงไม่ได้แบบมาได้จับหรือว่าได้สัมผัสอะไรอย่างนี้ง่ายๆครับ ก็คิดว่าคุ้มค่ามากครับ
โอ้ รู้จักเพื่อนอบรมเยอะเลยครับ มีคอนเนคชั่นเยอะ
ประเด็นที่มาก็คือถ้าทุกคนซื้อของผ่าน Shopee Lazada อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ปัญหาที่ทุกคนต้องเจอแน่ๆ อย่างที่ผมเจอก็คือคุณกลับไปถามเขาเนี่ย เขาจะไม่ค่อยตอบคุณ การที่คุณได้มาเรียนคอร์สเนี่ยมันคุ้มตั้งแต่คิดได้ว่าคุณจะมาเรียนก่อนที่จะไปซื้อของ ฉะนั้นท้ายสุดคุณจะได้พันธมิตรในการที่ช่วยคุณแก้ปัญหานั้น
เรียนจบแล้วสามารถนำไปต่อยอดอย่างไรได้บ้าง
ຄິດວ່າຈະເອົາຄວາມຮູ້ນີ້ໄປປະກອບເລື່ອງວຽກງານການອອກແບບໂຊລາເຊວຢູ່ນຳອາຄານ ກໍເອົາໄປຄຳນວນຫາຈຸດຄຸ້ມທຶນ ເບິ່ງວ່າມັນຈະແທດເໝາະແນວໃດກັບວຽກຂອງເຮົາ.
ເບື້ອງຕົ້ນກໍຄິດວ່າຕ້ອງໄດ້ກັບໄປສຶກສາກ່ຽວກັບງານຢູ່ທີ່ລາວກ່ອນ ວ່າມັນມີຄວາມເປັນໄປໄດ້ໜ້ອຍຫຼາຍສ່ຳໃດ. ຖ້າອະນາຄົດມັນມີຄວາມເປັນໄດ້ ກໍໜ້າຈະມີໂອກາດໃນການເຂົ້າໃນຂະແໜງນີ້.
ในส่วนภาคปฏิบัติเราจัดหนักจัดเต็มกันแค่ไหน มัวรออะไรอยู่อะ สมัครเลย.